วันนี้นะคะอยากจะบอกนะคะสำหรับใครนะคะที่นะคะกำลังมองหาอยู่นะคะ การลงพลักหน้าทองนะคะ หรืออ่าการเจิมมือนะคะ หรือเจิมหน้าพลักหน้าทองนะคะ หรือการลงนะนั่นเองนะคะนะเป็นเสน่ห์เมตตานะคะ สายขาวนะคะนะถ้าเป็นที่นี่นะคะ จะลงให้เสน่ห์เมตตาสายขาวนะคะสำหรับการลงหน้าหน้าทองหรือพลักหน้าทองนะคะ หรือครอบพลักนะคะ เต็มองค์ชั้นสูงนะคะ ในการนะคะทำพิธีกรรมนะคะจากครูบาอาจารย์ที่ถ่ายทอดวิชานะคะ สมัยโบราณเลยนะคะอ่ะเราจะใช้เป็นนะคะ จะมีแผ่นทองนะคะในการลงพลักนะคะนะบางคนนะคะทักกันเข้ามาเยอะมากเลยว่า อาจารย์ขานะคะ การลงพลักหน้าทองนะคะ มีข้อห้ามอะไรบ้างนะคะ และหนูอะนะ จะทำได้หรือเปล่านะคะ ข้อห้ามเป็นแบบไหนนะคะ อยากจะบอกทุกคนอย่างนี้ค่ะว่านะคะ การลงพลักหน้าทองนะคะ เป็นการเสริมเสน่ห์เมตตาสายขาวนะคะ เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองนะคะอ่าและข้อห้ามนะคะ ข้อห้ามจากการที่ลงพลักหน้าทองไปแล้วนะคะ ข้อห้ามก็คือห้ามด่าบุพการีนะคะนะอ่าห้ามด่าบุพการีนะคะ ห้ามใส่ร้ายใส่ไฟผู้อื่นนะคะ และห้ามนำของคนอื่นมาเป็นของตัวเองนะคะ โดยไม่ชอบธรรมนะคะนะและใครที่อยู่หรือลงพลักหน้าทองนะคะ เป็นการเจิมเสน่ห์เมตตาสายขาว เพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่ตัวเองนะคะ เปิดรับโชครับลาภสะบัดเคราะห์ว่างั้นนะคะ ถึงมีคนนิยมที่จะอยากลงมากนะคะ และนะคะคาถากำกับนะคะ จะเป็นคาถาที่ใช้พุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณในการกำกับนะคะ หรือการลงพลักหน้าทองนั่นเองนะคะ และการลงนะคะก็จะมีน้ำมันนะคะ น้ำมันจันทร์นะคะ ซึ่งน้ำมันจันทร์นะคะ ซึ่งน้ำมันจันทร์ที่เราใช้นะคะนะ จะเป็นน้ำมันจันทร์แท้นะคะนะ เออ นะ มันไม่ใช่น้ำมันพรายหรือน้ำมันที่แบบอะไรแน่นอนนะคะ ซึ่งเป็นน้ำมันจันหอมนะคะ เพิ่มเสน่ห์เมตตานะคะ และคาถาที่เราท่องกำกับก็จะเป็นคาถาพุทธคุณธรรมคุณสังฆคุณ ซึ่งเป็นสายขาวนั่นเองค่ะนะสำหรับใครที่มาลงนะคะ ขอให้คุณนะคะ เชื่อได้เลยนะคะ ว่าเราเป็นสายขาวนะคะนะข้อห้ามก็ไม่มีอะไรเยอะเลยนะคะ ขอให้คุณทำคุณงามความดีนะคะนะอย่าผิดศีลผิดธรรมนะคะนะมันจะยิ่งเสริมคนที่ลงไปให้คุณมีเสน่ห์เมตตาผู้คนอุปถัมภ์การเงินการงานเปิดนั่นเองนะคะนะส่วนมากนะคะ ถ้าลงพลักหน้าทองคนจะนิยมใช้ น้ำมันจันทร์นะคะ น้ำมันจันหอมนะคะ น้ำมันจันหอมนี่ก็คือเป็นต้นจันนะคะ ที่ต้นจันเป็นยานะคะ ทุกคน ต้นจันเป็นยาและเป็นน้ำมันหอมที่หอมมากนะคะ สามารถเอามารักษานะได้นะคะ อืม และอย่างที่สองก็คือนะคะ แผ่นทองนั่นเองนะ นะ นะคะ แผ่นทองนะคะนะ และแผ่นทองนะคะ แผ่นทองจะมีสองแบบด้วยกันนะคะ ในการ ลงนะคะ แต่เราจะใช้แผ่นทองที่เป็นทองคำเปลวแท้เท่านั้นนะคะ เราจะใช้ทองแท้เท่านั้น เพราะทองแท้นะคะ สามารถกินได้นะคะ กินได้นะคะ นะ ทองแท้นะคะ มันนะคะ จะไม่ไปทำปฏิกิริยาหรืออะไรในร่างกายเรานะคะ เราสามารถขับถ่ายออกมาได้ตามอุจจาระเลยนะคะ เพราะฉะนั้นทองคำเปลวหรือทองคำแท้บริสุทธิ์เราจะใช้นะคะ นะอ่าและน้ำมันน่ะจะเป็นน้ำมันจันทร์นะคะ น้ำมันจันหอมนะคะอ่าซึ่งเป็นยานะคะ นะอ่าเป็นยารักษานะคะ และก็เกิดความหอมนะคะอืม และสำหรับ ใครที่นะคะกลัวในการลงนะนะ วันนี้มาบอกให้แล้วนะนะ เป็นการลงนะหน้าทองพลักหน้าทองเสน่ห์สายขาวนะคะ ให้ผู้คนเมตตาอุปถัมภ์นะคะอ่าไปที่ไหนมาที่ไหนก็จะมีแต่ผู้คนรักใคร่นั่นเองนะคะ การลงนะนะคะ เราสามารถมาเติมนะคะ ตัวเองให้มีเสน่ห์ให้มีออร่า และการรักษาในการเติมของของเราก็คือการทำความดีนะคะ ถือความดีนะคะ ไม่ละโมบโลภมาก ไม่ใส่ร้ายป้ายสีผู้อื่น ไม่ด่าบุพการีนะคะ อืม ส่วนมากนะคะอ่า ทองนะคะจะมีสองแบบนะคะ แบบหนึ่งก็จะเป็นทองคำที่ติดกับพระพุทธรูปนะคะ เป็นทองคำนะคะ ที่ติดอันนั้นเขาจะเรียกทองคำวิทยาศาสตร์ ทองคำวิทยาศาสตร์จะกินไม่ได้นะ เพราะว่าจะมีสารและจะเกิดตะกั่วนะคะ แต่นี่เป็นทองคำเปลวแท้บริสุทธิ์ จะสามารถลงนะหรือลงลิ้น อันนี้คือจะกินได้กินได้นะคะนะ วันนี้ไปแล้วนะคะ วันนี้อยากจะมาบอกนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหานะคะนะ การเสริมเสน่ห์เมตตามหานิยมในตัวนะคะ เป็นเสน่ห์สายขาวนะ สามารถลงได้ตลอดนะคะ ข้อห้ามก็ไม่มีอะไรมากเลยนะคะ อย่าผิดศีลผิดธรรมนะ ทำดีก็จะ มีผลดีต่อตัวเรานั่นเองนะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ ถ้าใครสนใจลงพระลักษณ์หน้าทองนะคะ หรือข้อพระนะคะ เต็มองค์ชั้นสูงนะคะ จากครูบาอาจารย์ที่สืบสานถ่ายทอดวิชานะคะ จากวิชาบรรพบุรุษเลยนะคะอ่านะ สามารถทักกันเข้ามาได้เลยนะคะ แหลมฉบังนะคะ ที่นี้จะมีที่เดียวนะคะนะ ที่ลงสายพระหน้าทองสายขาวเสน่ห์ชั้นสูงนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะอ่า จากครูบาอาจารย์นะคะ ขอให้วันนี้ใครที่ผ่านเข้ามาก็มารับ สิ่งดีๆ หรือมารับความรู้ไปแล้วกัน ที่คนที่ถามเข้ามาเยอะมากเลยนะคะ ว่าลงไปแล้วข้อห้ามเป็นยังไงนะคะ ข้อห้ามไม่มีอะไรมากเลยนะ อย่าอยากได้ของคนอื่นมาเป็นของตนเองนะคะ ขอให้ทำความดีนะคะนะ และมันจะเสริมเสน่ห์คุณให้ปังนะคะ ให้คุณมีออร่ามีเมตตามหานิยมในตัวนั่นเองค่ะ วันนี้ไปแล้วค่ะ